สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับ ทุกท่านครับ พี่เอกโค้ชพ่อคุณแม่ส่งความสุขในเทศกาลสงกรานต์นะครับ Thailand Water Festival 2025 ครับ มีความสุขสนุกกันให้เต็มที่กับครอบครัวเดินทางปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับนะครับเดี๋ยวหลังสงกรานต์เรามาพบกับรายการแรก Toyota Youth Super Series สนามที่ 3 ครับ แล้วก็ติดตามมาอีก 5 รายการรวดๆนะครับ ในเมษาพฤษภามิถุนายนนี้นะครับ โฟกัสแล้วก็ไปถึงเป้าหมายกันทุกคนนะครับ จากพี่เอกคุณพ่อคุณแม่สวัสดีครับ สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับ ทุกท่านครับ พี่เอกโค้ชพ่อคุณแม่ส่งความสุขในเทศกาลสงกรานต์นะครับ Thailand Water Festival 2025 ครับ มีความสุขสนุกกันให้เต็มที่กับครอบครัวเดินทางปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับนะครับเดี๋ยวหลังสงกรานต์เรามาพบกับรายการแรก Toyota Youth Super Series สนามที่ 3 ครับ แล้วก็ติดตามมาอีก 5 รายการรวดๆนะครับ ในเมษาพฤษภามิถุนายนนี้นะครับ โฟกัสแล้วก็ไปถึงเป้าหมายกันทุกคนนะครับ จากพี่เอกคุณพ่อคุณแม่สวัสดีครับ